นี่คือห้ามหาบูชาสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของประเทศพม่าในวินาทีที่โดนแผ่นดินไหวครับ สี่ เจดีย์กับอีกหนึ่งพระพุทธรูปเป็นที่หมายปองของทุกคนว่าจะได้มาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตว่ามีอะไรบ้างและเกิดอะไรขึ้นหลังจากแผ่นดินไหว ในคลิปนี้เรารวบรวมมาให้รับชมกันแล้วครับ นี่คือภาพอันเป็นปกติของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ซึ่งจะมีผู้คนเนืองแน่นเลยมาสักการะเจดีย์เอก เป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองแห่งเมืองย่างกุ้งเจดีย์นี้ คือเจดีย์ชเวสกองครับ เจดีย์ทรงมอญทองคำซึ่งมีทองคำหุ้มอยู่นะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลด้วยกัน ทองนี่คือทองโบราณนะครับ ตอกด้วยหมุดโบราณด้วย ข้างบนเป็นเพชรนะครับ แล้วก็มีอัญมณีมีทับทิมประดับเต็มไปหมดเลยครับ เจดีย์นี้ยืนหยัดอยู่คู่เมืองย่างกุ้งนะครับ เป็นเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปี และนี่คือวินาทีที่แผ่นดินไหวนะครับ ในครั้งนี้ จะเห็นได้ว่ายอดเจดีย์นะครับ ได้มีการสะเทือนและก็สั่นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวรายงานว่าเมืองย่างกุ้งเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ และความเสียหายเนี่ยก็จะมีไม่มาก แต่ว่าทำให้ยอดเจดีย์ได้สั่นเลย แล้วก็มีผู้ที่เก็บภาพนี้ได้ครับ สำหรับเจดีย์ชเวดากองนี่คือเคยมีแผ่นดินไหวมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีความเสียหายแทบจะทุกครั้งเลย แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเหมือนกับจะมีนั่งร้านนะครับ ได้ช่วยพยุงไว้ทำให้ยอดเจดีย์เนี่ยไม่ได้สั่นคลอนไปมากกว่านี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เจดีย์นั้นได้สั่นนะครับ ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยจนทำให้เพชรเม็ดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงป้องไฉนเนี่ยได้ตกลงมาเลยนะครับ และดูเหมือนแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำความเสียหายอะไรให้กับเจดีย์นี้ครับ
သိန်းခွဲနီးပါးဝင်ရောက်ဂေါပကအဖွဲ့အစည်းကနေသိရပါတယ်။မြန်မာပြည်ရဲ့နိုင်ငံရေး အခြေအနေ
ถึงหนทางจะลำบากและยากนะครับในการที่จะมาหรือไกลขนาดไหน
ဆယ့်တစ် မျဉ်းစောင်းမြန်မာ မှတ်ပုံတင် ကိုင်ဆောင်သူ ဆယ့်သုံးမျဉ်း စောင်းရှမ်း မှတ်ပုံတင် ကိုင်ဆောင်သူတွေကိုတော့
แห่งรัฐมอญประชาชนก็ยังศรัทธา
မွန်ပြည်နယ်အဝင် စတောင်းတရားထိပ် မှာကလေးက ဝင်ခွင့်ပြု တာကလည်း
ก้อนหินแห่งศรัทธานะครับไจทิโย
ခရီးသွားဝင် ရောက်မှု ကိုနည်းပါး စေပါတယ်။အရင်ကကျိုက်ထိုမြို့တစ်ဝိုက်မှာ
อยู่เหมือนเดิมนะครับ เจดีย์ไจทิโย หรือ
မွန်ပြည်နယ်ကျိုက်ထို မြို့နယ် မှာရှိ
คนไทยเรียกกันว่าพระธาตุอินแขวนนะครับอยู่ที่รัฐมอญ
ဆံတော်ရှင် ကျိုက်ထီးရိုး စေတီဟာ ပြည်တွင်းဘုရားဖူးလာရောက်သူ များပြားတဲ့
เป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ဇန်နဝါ
ของประเทศพม่า และนี่คือวินาทีที่แผ่นดินไหวนะครับ ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ นี่คือยอดของพระธาตุอินแขวนนะครับ ได้สั่นเลยนะครับ
လှုပ်နေတာလှုပ်နေတာ
แต่ก็ไม่ทำให้ลำตัวของก้อนหินนั้นได้ขยับ แต่ว่า ด้านบนนะครับของพระธาตุเนี่ยได้สั่น และนี่คือด้านในครับเป็นศาลาสวดมนต์ เราตอนนี้ครับตรงนี้คือเราจะได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนด้านบนนะครับ ของ ไจทิโยนี้ นี่คือความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ หรือประมาณเกือบเท่าดอยแม่สลองของประเทศไทยเลย แต่แรงสั่นสะเทือนก็ยังแรงอยู่ เนี่ยครับทำให้ยอดนั้นได้สั่นปลิวไหวเลย แต่แรงของแผ่นดินไหวนะครับ ก็ไม่แรงพอที่จะทำให้ก้อนหินนะครับลำตัวนั้นได้สั่น และนี่ข้างในศาลาสวดมนต์ครับ มีหลายๆท่านนะครับ มาบอกเหตุผลว่าทำไมก้อนหินก้อนนี้ถึงไม่ขยับ
မွန်ပြည်နယ် ကျိုက်ထို မြို့နယ်မှာ ရှိတဲ့ စံတော်ရှင်ကျိုက်ထီးရိုး စေတီ မှာ
แต่มันก็ไม่เคยที่จะขาดศรัทธาของคนที่พม่าตราบเท่าจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ဒီ နေ့ က ပဲခူး မြို့ မှာ ရှိ ရွှေမော်တော်စေတီတော်မြတ်ကြီးကိုသွားရောက်
นี่คือเจดีย์เอกแห่งรัฐมอญครับ หรือหงสาวดี เจดีย์ชเวมอดอ หรือพระธาตุมุเตาครับ
ရွှေမော်တော်စေတီတော်မြတ်ကြီးသည်သင်တိုင်း
ข้างในของพระธาตุมุเตานะครับ
မကိုက်စေတော်
คือตามรายงานข่าวเนี่ย
ပဲခူးမြို့ ရဲ့အရှိ
ได้แจ้งว่าพระธาตุมุเตาเนี่ยไม่ค่อยได้รับความเสียหายมากเท่าไหร่นะครับในการแผ่นดินไหวในครั้งนี้
ကု သကုန်း နောက်ထပ် လှူကြ သော
ไม่เหมือน
သု ဒသနာ
หลายๆ ครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะครับ
နေနာ
ซึ่งในสมัยก่อนนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยครับยอดพระธาตุเนี่ยได้หัก
အလိုက် ရောက် သုံးနယ်
ลงมาเลยนะครับ
မောစေတီတော်မြတ်ကြီးတည်ရှိပါတယ်။
ซึ่งในครั้งนี้นะครับ
ယခု အခါ က
ก็ความเสียหายก็จะมีรอยร้าวนะครับ แล้วก็มียอดเจดีย์ของเจดีย์มณฑปนะครับ เจดีย์บริวารรอบๆเจดีย์องค์ประธานเนี่ย
ရွှေမော်တော် စေတီ တော်မြတ်ကြီး
ได้มีหักเสียหายลงไปบ้าง แล้วก็มีกระจกนะครับด้านล่างนะครับ ที่จะเป็นของโชว์ของเก่าของโบราณต่างๆเนี่ยก็ได้พังเสียหายลงไปแต่โดยโครงสร้างนะครับ
သုလ
โครงสร้างหลักๆเนี่ยไม่เป็นอะไร
သာသနာတော်နှစ်
และนี่คือตรงทางเดินขึ้นทางเดินลงนะครับ
နှစ်ရာ
ของพระธาตุมุเตา
နှစ်ရာသုံးဆယ့်ခုနှစ်ခု နှစ်
ก็จะมี
ဘုရား
รูปนะครับ ประวัติเกี่ยวกับเรื่อง แผ่นดินไหวนะครับ ในคราวที่เสียหายมากที่สุด เจดีย์นี้นะครับ เป็นเจดีย์คู่กายของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ แล้วก็พระเจ้าบุเรงนอง และนี่คือเจดีย์ชเวมอดอแห่งเมืองหงสาวดีครับ ที่เราจะได้เห็นครั้งแรกนะครับของการถล่มโดยแผ่นดินไหวของวัดมหามยมุนีและความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นเราจะเห็นได้จากองค์พระนะครับที่สั่นไหวเลยจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ประมาณแปดริกเตอร์นะครับ และแรงสั่นสะเทือนเนี่ยครับทำให้เพดานข้างบนนะครับได้ยุบตัวลงมาทำให้พระเกศมาลาเสียหายครับ นี่คือสภาพของวัดมหามยมุนีนะครับกลางเมืองมันดาเลย์ซึ่งเป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์สำคัญสูงสุดติดหนึ่งในห้าของประเทศพม่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในเรื่องนี้กันนะครับภาพนี้เป็นภาพที่เราเพิ่งได้มานะครับแล้วก็เขากู้จากกล้องวงจรปิดได้สำเร็จและนี่คือวินาทีสำคัญนะครับที่ พระมหามยมุนีเนี่ยได้สั่นคลอนนะครับจากแรงกระเพื่อมจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับ ทำให้ตัววัดมหามยมุนีเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวองค์พระเนี่ยมีความเสียหายโชคอย่างดีครับที่มีความเสียหายเป็นบางส่วนเท่านั้นเอง และด้านบนนะครับเพดานนั้นได้ยุบตัวลงมานะครับทำให้พระเกศมาลาแล้วก็รัศมีเปลวนะครับของทางด้านพระมหามยมุนีเนี่ยเกิด ความคดงอเลยครับ นี่คือผลกระทบจากแรงแผ่นดินไหวนะครับและนี่คือฝุ่นควันได้ปกคลุมวัดนี้หลังจากเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นและนี่คือทางด้านทางเข้านะครับไป ตัวถึงตัวองค์พระ จากนี้ไปก็ถึงตัวองค์พระนี่คือไม่กี่สิบเมตรนะครับและนี่คือวินาทีที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเราจะเห็นว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นราวประมาณเที่ยงสี่สิบเก้านาทีกับอีกยี่สิบห้าวินาทีนั้นนั้นได้มีการเริ่มต้นนะครับไหว นี่คือเศษอิฐเศษปูนนะครับได้ปลิวฟุ้งกระจายเลยแล้วก็ประชาชนนั้นได้หนีออกมาจากนอกตัวอาคารที่เป็นซุ้มทางเข้าไปทางตัวองค์พระนะครับ ไอ้นี่คือภาพนั้นได้หยุดขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้เปิดขึ้นมาทีนึงตอนประมาณบ่ายบ่ายโมงตรงนี่คือบ่ายโมงตรงนี้น่าจะมีการ after shock เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ถล่มลงมาทั้งหมดเลยครับตรงทางเดิน สรุปแล้วแรง สั่นของแผ่นดินไหวเนี่ยมีประมาณหนึ่งนาทีนะครับคือเริ่มต้นจากนาทีที่สิบสอง สิบเที่ยงนะครับสี่สิบเก้า ยี่สิบห้าวินาทีจบที่เที่ยงห้าสิบวินาทีกับอีกยี่สิบวินาที และถล่มลงมาคือบ่ายโมงตรงครับ นี่คือภาพของวัดมหามยมุนีครับหลังจากที่เหตุการณ์แผ่นดินไหวนี้ได้สงบลง นี่คือ โบราณสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญนะครับติดหนึ่งในห้าของประเทศพม่าเป็นเบญจ โบราณสถานนะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ ทางด้านผู้ใหญ่ของทางรัฐบันเดเลนะครับ ทางกรมการศาสนานะครับ เขาได้รวมตัวกัน แล้วก็ณตอนหลังจากที่ถล่มลงมานะครับ ทางกรรมการของวัดเนี่ยก็ได้ปิดลูกกรงของตัวองค์พระไว้ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่านี่ครับเป็นการปิดลูกกรงไว้ เพราะว่าตัวขององค์พระเนี่ยมีค่ามากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นทองคำบริสุทธิ์เลยที่ปิดตัวตัวท่านไว้ พอหลังจากนั้นนี่กรมการศาสนานั้นได้มาประชุมแล้วก็รวบรวมกันนะครับ แล้วก็ได้มีการเปิดลูกกรงมาเพื่อมีการถ่ายรูป แล้วก็สำรวจความเสียหายในเบื้องต้นนะครับ ปรากฏว่า มีส่วนมีความเสียหายนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นี่คือทางภาครัฐมันดาเลย์ก็ระดมตำรวจแล้วก็ทหารนะครับ อาสาสมัครนะครับ ได้มาเก็บกวาดทำความสะอาด แล้วก็ดูประเมินความเสียหายในเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเป็นตัวองค์พระหลังจากที่แผ่นดินไหวเสร็จแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่าพระเกศมาลาด้านบนนะครับ ตรงรัศมีเปลวเนี่ยได้มีการคดงอจากการยุบตัวของ เอ่อตัวเพดานด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงฐานชุกชีนะครับ ฐานชุกชีได้มีการ แตกร้าวถึงสองจุดด้วยกันนะครับ ได้มีการนำพระเกศมาลาไปซ่อมแซมนะครับ ตัวพระเกศมาลาเนี่ยทำจากทองคำหนักประมาณสิบสี่ออนซ์นะครับ หรือประมาณเกือบๆเจ็ดกิโลด้วยกัน
ပါ။ရှေ့မှာတော့ပုဂံရှေးဟောင်းယဉ်ကျေးမှုနယ်မြေဆိုင်းဘုတ်ကြီးကိုတွေ့ရပါပြီ။
အခုဒါကျွန်တော်ရောက်နေတာရွှေစည်းခုံဘုရား
นี่คือด้านหน้าของเจดีย์ชเวสิกองครับเจดีย์องค์ปฐมของแห่งเมืองพุกาม
ပုဂံမှာ တကူကြီး ဆုံးဘုရားဗျ။ အမောက်ရှား ဘူးနော်
และนี่คือ ทางเข้านะครับที่เป็นที่ขายของที่ระลึกต่างๆนะครับ ของที่เมืองพุกาม หลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยครับเขย่าก็ทำให้ มีของเสียหายนะครับ แต่ว่า สิ่งปลูกสร้างเนี่ยครับก็ไม่ค่อยได้รับความเสียหายเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ รูปถ่ายนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ส่งมาให้นะครับ ผมให้เพื่อนผมถ่ายแล้วก็ส่งมาให้ นี่คือบริเวณข้างในวัดเจดีย์ชเวสิกอง ซึ่งทางการพุกามเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายนะครับ แต่เผอิญว่าเราขออนุญาตเขา เพราะว่าเราต้องการที่จะมาเผยแพร่นะครับ และเขาก็เลยอนุญาตให้เข้ามาถ่ายได้ ในความเสียหายนี่คือก็ ยังไม่เห็นมีเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เจดีย์ชเวสิกองเนี่ยเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาเมื่อประมาณเดือนธันวาคมเนี่ยผมได้ไปมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นเขามีได้มีการบูรณะ เพิ่งบูรณะไปนะครับ ตรงตัวองค์เจดีย์จนถึงยอด ตอนนี้ก็บูรณะเสร็จแล้วนะครับ และตอนนี้เหมือนเขาได้มีการนำผ้ามาคลุมตัวรอบๆฐานไว้อะครับ และนี่คือภาพภาพอัปเดตล่าสุดนะครับของ เจดีย์ ชเวสกอง ซึ่งหาภาพมาดูแบบนี้ได้ยากมากเลยตอนนี้ เห็นแบบนี้แล้วก็คือว่าคราวหน้าถ้าเผื่อว่าท่านที่จะมาเที่ยวที่พม่านะครับ ที่เมืองพุกามเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่บอบช้ำน้อยที่สุดจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ ผมจะพยายามติดตามสถานการณ์นะครับ ความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วต่างๆนะครับของพม่านะครับ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโบราณสถานนะครับ ความเคลื่อนไหวต่างๆ มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดสั่นกระดิ่งก็ขอเชิญนะครับ เราจะได้ไม่พลาดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ